นะคะอยากให้คุณแม่ช่วยเล่าประวัติ
เดี๋ยวน้องไอซ์จะพูดเอง
ขออนุญาตถามคุณพ่อนิดนึงนะคะครั้งนี้ทำไมถึง
น้องไอซ์พูดเอง
ค่ะขออนุญาตถามคุณแม่นิดนึงนะคะไม่ทราบตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ประกอบอาชีพอะไรคะ
โอเค
นักธุรกิจครับ
ตนตอน
ไหนพ่อเล่าให้ฟังนิดนึงลูกว่าแสดงตนวันนั้น
คือมีเรื่องราวตั้ง
ก็คือ
จากประเด็นของน้องไนซ์เชื่อมจิตยังคงเป็นที่ถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะฝากฝั่งของคุณพ่อคุณแม่น้องไนซ์ก็ได้ไล่ฟ้องร้องดำเนินคดีหลายคนแล้ว ล่าสุดเลยค่ะ ชาวเน็ตเขาพากันพูดถึงคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นคลิปขณะที่น้องไนซ์และครอบครัวไปออกรายการ แต่ว่าเจอน้องไนซ์แย่งซีน แย่งตอบทุกคำถาม จนชาวเน็ตบางคนถึงกับบอกว่าทนดูจนจบไม่ได้จริงๆ จะเป็นยังไงนั้นไปติดตามกันค่ะ เรียกว่าเป็นประเด็นร้อนแรงต่อเนื่องสำหรับดราม่าน้องไนซ์ที่อ้างตัวเป็นลูกของพระพุทธเจ้า สอนธรรมะด้วยวิธีการเชื่อมจิต ซึ่งหลังๆมีวิธีการซูม และกระจายจิตตามมาอีกทำเอาชาวพุทธถึงกับงงไปตามๆกัน โดยทางสำนักพระพุทธศาสนาเองแม้จะเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ค่อนข้างช้าไปสักหน่อย แต่สุดท้ายก็ออกมา confirm แล้วว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้มีระบุไว้ในพระไตรปิฎกเลยแม้แต่อย่างเดียว ขณะเดียวกันประเด็นที่สืบเนื่องมาจากข้อกังขาในลัทธิเชื่อมจิต ก็เรียกว่ามี story ใหม่ๆผุดขึ้นมาไม่เว้นแต่ละวัน ซึ่งทางครอบครัวของน้องไนซ์เองก็ไม่ยอมลดลาวาศอก ทั้งออกมาตอบโต้เองทางโซเชียลมีเดีย อัพความเคลื่อนไหวแบบรัวๆ ใน Facebook แทบจะตลอดทั้งวัน แถมยังให้ทนายธรรมราชดำเนินคดีทางกฎหมายกับคนที่เกี่ยวข้องควบคู่กันไปอีก อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้เหล่าตัวแทนองค์กรต่างๆนำโดยทนายอนันต์ชัยชัยเดชทนายความชื่อดัง ในฐานะประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรม ก็ได้บุกแจ้งความจับทั้งสำนัก เนื่องจากเห็นว่าลัทธิดังกล่าวเป็นลัทธิเถื่อน บ่อนทำลายพระพุทธศาสนา ขณะที่หนุ่มกรรชัยพิธีกรชื่อดังได้เชิญผู้ที่แจ้งความเอาผิดลัทธิเชื่อมจิตมาออกรายการโหนกระแส โดยมีการถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง โดยหนุ่มกรรชัยยังประกาศด้วยว่าตอนนี้ส่งทนายไปแจ้งความกับลัทธิเชื่อมจิตแล้วเช่นกัน พร้อมยืนยันว่าพ่อแม่น้องไนซ์มีความผิดตามพรบคุ้มครองเด็ก ล่าสุดโซเชียลต่างพากันแชร์คลิปที่ครอบครัวเชื่อมจิตไปออกรายการหนึ่ง ซึ่งจะเห็นได้ชัดว่าตลอดระยะเวลาการดำเนินรายการที่พิธีกรยิงคำถามไป ทั้งถามคุณพ่อและคุณแม่ แต่คนที่แย่งตอบคือน้องไนซ์ตลอด
ครับตอนนี้เราอยู่กันในรายการยานเหนือเมฆ
ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวปิมขออนุญาตถามคุณแม่นิดนึงนะคะอยากให้คุณแม่ช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของน้องไนซ์ด้วยค่ะว่าเป็นมายังไงคะ
เดี๋ยวน้องไอซ์จะพูดเอง ก็คือปกติน้องอดีชั้นอนาคามีก็คือไม่ต้องลงมาเกิดแล้ว แต่ว่าน้องได้รับหน้าที่มาจากองค์พระสักยะเป็นหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่มาก หรือพระพุทธเจ้า หรือท่านพ่อน้องไงแต่ก่อนที่น้องไงจะทำหน้าที่น้องไงต้องลงเป็นพญานาคก่อนเพราะน้องไงไม่สามารถช่วยมนุษย์ได้เต็มที่เพราะเทพไม่สามารถช่วยมนุษย์ได้เต็มที่น้องไงก็เลยต้องมาลงเป็นพญานาคก่อน
ขออนุญาตถามคุณพ่อนิดนึงนะคะว่าเจตนาหรือว่าหน้าที่ที่น้องเขาลงมาเกิดครั้งนี้
ครับ
น้องไงพูดเอง
ทำไมถึง
โอเคอ่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ก็คือน้องไงลงมาเพื่อนำคนไปสู่ยุคพระศรีอานเพราะเดี๋ยวนี้คนมัวแต่มัวกับพวกผีปีศาจกับตัวเลข
อนุญาตถามคุณแม่นิดนึงนะคะไม่ทราบตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ประกอบอาชีพอะไรคะ
นักธุรกิจครับ
ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์อะค่ะ
แล้วก็ขายบ้านขายที่ครับ
ค่ะทีนี้คุณพ่อคุณแม่ทราบเมื่อไหร่คะว่าน้องคือพญาเพชรภัทรนาคราชค่ะ
ตอนนั้นที่ทราบต้องถามคุณพ่อนะเพราะว่านั้นน้องได้คุยกับคุณพ่อใช่ไหมคะครั้งแรก
น้องไงตอบเอง
ครับ
ก็คือตอนนั้นองค์เพชรเขาแสดงตัวลงมาก็คือเหมือนกันนั่นแหละแต่เขาแสดงตัวมา ตัวนางไงก็กลายเป็นสีทองตาก็จะกลายเป็นเกล็ดเพชรครับ
อ๋อที่แสดงตนให้เราเห็นในตอนนั้นแต่เดี๋ยวให้พ่อเล่าให้ฟังนิดนึงลูกว่าแสดงตนวันนั้น
ตอนแสดงตนตอน คือมีเรื่องราวตั้ง
ก็คือตอนนี้ที่นางไงนั่งสมาธินางไงเรียกองค์เพชรข้างบนลงมาแล้วพ่อนางไงก็อยู่ด้วยไม่ใช่พ่อของนกนะ หมายถึงสองพ่อพ่อนกกับพ่อเป็นพระเจ้า
และเมื่อแม่น้องไนซ์พยายามที่จะโยนคำถามไปให้คุณพ่อเป็นคนตอบบ้าง ก็กลับถูกแย่งซีนจากน้องไนซ์อีกเช่นเดิม
ทีนี้อยากให้พ่อเนี่ยเล่าให้ฟังนิดนึงว่าตอนนั้นที่พ่อเห็นเป็นยังไงบ้างให้พ่อเล่าก่อนนะ
อ๋อตอนนั้น
แล้วตอนนั้นที่เห็นเป็นยังไงบ้าง
คือมีเรื่องราวตั้งแต่อยู่ในท้องแล้วเนาะแต่อันนี้จะขอเล่าตอนที่แสดงตนเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยมา ทางหลักวิทยาศาสตร์ 1,000,000%
ค่ะ
คือไม่เชื่อสิ่งที่เป็นอย่างเงี้ยคือสิ่งที่
ใช่ก็เลยแสดงตนลงมา
แสดงตนคือตอนนั้นจำ
เพราะว่าพ่อไม่เชื่อนางไงอย่างเช่นพ่อคิดว่าเป็นไปได้ไง
ใช่ใช่ ไม่น่าเป็นไปได้ไงคือหลักวิทยาศาสตร์
อ๋อน้องก็เลยต้องแสดงตน
คือตอนนั้นน้องแต่งตัวเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วน้องวิ่งวิ่งวิ่งออกจากห้องมาแล้วก็ที่บ้านจะมีพระพุทธรูปอะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอ่ยู่บนตู้
ไม พระพุทธเจ้าพ่ออะไรสิ
ท่านพ่ออยู่บนหลังตู้แล้วน้องก็เอา วิ่งตัวน้องประมาณ5 ขวบไม่ถึงคือตู้จะสูงกว่านะฮะก็เลยไปเอาที่
ก็ไปดันเก้าอี้มาเองไง
ไปดันเก้าอี้ที่แม่แต่งตัวมาแล้วก็ขึ้นมาลองยืนขึ้นมาแล้วก็เอาหน้าเนี่ยไปแนบไว้ที่ตักท่านพระพุทธรูปนะฮะ พอเสร็จแล้วเนี่ยก็บอกให้คุณแม่เนี่ยคุณท่านพ่อมาคุณแม่เห็นไหมว่า องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์พระสักยมุนีท่านมาเห็นเป็นแสงสีทองไหมแล้วก็ถามแม่
แม่ก็บอกว่าไม่เห็น
แม่บอกว่าไม่เห็นใช่ตอนนั้นแม่บอกว่าไม่เห็นน้องก็เลยให้นั่งสมาธิ
นั่งสมาธิ
จากนั้น พอแม่นั่งสมาธิปุ๊บ
แม่นั่ง ลูกให้แต่ว่าตอนนั้นน่ะเรานั่งกัน3 คนแต่ว่าผมมาสังเกตลูกว่า ลูกจะไม่เหมือนเดิมตอนนั้นสมาธิลูกจะให้เปิด
ใช่
ที่เป็นคลิปวิดีโอของบทสวดองค์พระสักยมุนีนะครับที่อยู่ใน YouTube นะครับ
แล้วน้องไอ้ก็จะเอียงคอ
แล้วนั่ง
จ
แล้วมีการขยับคือข้างล่างเนี่ยนั่ง
ากนั้นก็จะกราบไปแบบไม่เหมือนกราบธรรมดานะ ก็แบบนอน
คลิปนี้ทำชาวเน็ตต่างพากันแสดงความคิดเห็นกันมากมายถึงพฤติกรรมของน้องไนซ์บางส่วนบอกว่าเก่งกันทุกคนเลยนะ ถ้าเป็นเราจะรีบหาหมอค่ะจำบทมาจากพ่อแม่ ลูกแม่เหมือนแม่ ตอนถามพ่อถามแม่น้องตอบหมดพอถามน้องแม่ชิงตอบซะงั้นอะไรกันเนี่ย พ่อหันขวับให้ตรูพูดบ้างถามแม่ลูกตอบถามลูกแม่ตอบหรืออีกความเห็นที่บอกว่าขอโทษนะคะทนดูจนจบคลิปไม่ได้จริงๆน้องไนซ์พูดเก่งนะคะเก่งซะจนคุณพ่อคุณแม่แทบจะไม่ได้พูดกันเลยทีเดียวแต่บางครั้งคำว่าพูดเก่งกับไม่มีมารยาทมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่นะคะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ